โอ้หนาวเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ใส่เสื้อกันหนาวด้วยนี่ <laughs> อ่าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน ปิ้งก้นไก่งวงพาเดี๋ยวซื้อมากิน
ตูดตูดตูด
เออ เขาย่างเนาะเขาอบเนาะเขาอบอืมหอมเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อบควันไฟสบายดีสวัสดีพี่น้อง
มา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 เข้ามาเด้อ
มากินข้าวนำกันพี่น้องเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง
busy ค่าด่านค่านี่เออค่าเวียกหลายเมื่อวานนี้
ลองลองดู
ค่าเวียกค่างานเด้อบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำมาก็ค่ำละเมื่อยละได้หยุดหยุดเลยแซ่บปะ
เขาเฮ็ดสมุกกันนะหอม
<laughs> สมุก มาเด้อมาเด้อตำมักแตง กินกับปันปิ้งตูดไก่
เขาโทรหาลูกก่อนให้ลูกโทรมา
อืมห้าโมงแล้วว่ะยังเตี้ย
หกโมงห้าสิบเจ็ดอ่ะห้าโมงห้าสิบเจ็ด
เออมันไปทำมาหอดกำลังออกตำมักแตงจริงเลยพี่น้องแตงลายอะเก็บไว้
คันถ้าเอาไว้ดิบมันจะโดนกว่านี้เนาะเอาไว้มันเพิ่มไปละ
เมื่อเขาตู้เย็นละ
อืม
เอาเขาไว้ก่อนจนไปตำกิน
ตู้เย็นเต็มไปละ <laughs>
เอาไปตำกินเป็นจะได้ตูดไก่ง่วง
ลองเบิ่งแซ่บอยู่บ่
อืมข้าวย่างไผ่ฮ้อนเลย
เขาต้องเอือบอีกหัวเนาะ
แอบเอือมน้ำปลาเขาเจ้าย่างเขาเจ้าอบ
เขาเฮ็ดสมกเนาะหอมเลยพ่อแม่พี่น้อง
คนหนึ่งอะกินบ่เบิด
อืม
เข้ากับตำหมักแตง ปิ้งก้นไก่งวงแซ่บอยู่พี่น้องเนาะ
อืม
แซ่บอยู่
เอามาขายปึ๊ดเนาะ
<laughs> ตะกี้เขาถิ่ม
ก็เป็นคนเอเชียก็กิน
ตะกี้เขาถิ่มตีนเขาก็ถิ่มเขาเอาแต่ซี้นมา
เดี๋ยวนี้เอามาขายเบิดเดี๋ยวนี้
แซ่บกินกับตำบักแตงมันก็เข้ากันปานนั้น
คอมันเหมือนเอามาขายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
นี่มันสิฮอดบุญไก่งวงนะแม่นตั่ว
อืมมาว่าใส่หวายคักได้ประมาณเป็นเนาะ
สิฮอดบุญไก่งวงยามใดเฮ้ยเดือนใด
เดือนสิบเอ็ดเนี่ยเนาะ November แม่นบ่เขาก็ลืมเลยได้คือว่าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดวันที่เท่าไหร่บุล่ะโอ้ย
อ๋อ เราก็ลืมคือกัน
อืม
อืมเจ้าเขาไว้ตู้เย็นก่อน
อืม
เอาใส่ผ้าตู้ไว้
อะไร
ตำแซ่บบ่ตำแซ่บเขาก็อ่อนๆอืมกินตำบักแตงส้มๆ
ที่ตัดหญ้าได้ทิศเนี่ยหญ้ายาวหลายเติบนะแซ่บเลยเนาะเขาสุกอบสุกแล้วแต่เฮามาปิ้งน้ำบ่สุก
เขาอบควันมันซื่อๆนั่นน่ะ
แต่ว่าปิ้งมันนี่อบแบบนี้น้ำมันออกเบิดได้เอาเขายุบจุบออกเบิดเกียจุบมา
คุยข้าหมูนี่เขาก็อบได้นี่เนาะ อเมริกาก็กินดุ
อืมแมงบูดเลย
เฮ้ยครับพี่
ไปแล้ว อืม แข้ว เอาซีน
พวกกินกระดูกว่ะ
อืม
แซ่บด้วยตูดไก่ ตูดไก่งวง
เอามาจนหน้าเอือบอีกเอือบใหม่
พอดีแล้ว เดี๋ยวมันก็บอกเขาเลยแบบแห
จะไปแลกไป
กินไปสุทธิ <laughs> กินก้นไก่เขาว่าบ่รูปรัง มันดูโพดอันนี้นะ
อืม เป็นผู้เว้าผู้เฒ่าผู้แก่
เขาว่าคนขี้อายก็หมายว่า
ก้อยชิ้นเข้าไปตู้เย็นเนาะมันบุ
ข้อยมันคือบ่อายว่ะ
ครับ
บ่อายผู้ใด อายแต่ได้เฮ็ดบ่ดี
อืมอิ่มพ่อแม่ไปเนาะ
คันขี้รักนี่อาย
รักเนาะ
สมมุติว่านะ
อืม จะติดมือบ่เนี่ย
อืมเป็นไง
เอาเนี่ยไปกินการ ต้มไข่ไปกินพ่อแม่พี่น้อง กับแจ่วปลาแดกเรียบร้อย
ว่ากันจะกินแต่แกงเหาะ ขนมมากินน้ำก็บ่ไปบัดนี้
บ่ไปแล้วผู้เดียวกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ต้องคอยบ่มัก
เมียเมียเพิ่นบ่กิน
บ่มักกินแกงกะเหาะ บ่สู้กินบ่เคยได้กินจ้ะ
ขอโทษด้วย
ข้อยบ่เคยได้กินนะอยู่บ้านข้อยก็บ่กิน
อืม
เพราะว่าเมียกินยากว่า แล้วเราบ่มักกิน หนูในกระเหาะกระแตบ่เคยมักกิน สัตว์ป่านี่กินแต่กวางสะพาน กวางบ่พานบ่งัวป่าบ่หมูป่าบ่กินน่ะเป็นเหียเป็นแดนก็บ่เคยได้กินบ่มักกินว่าซะก็มีอยู่หากบ่ได้กินผู้ใหญ่เพิ่นบ่พากิน
<laughs> คือลูกนี่ว้ายพ่อเลยแหละ <laughs> ไอ้พ่อกินเลยดิวะ
ลูกก็ท้วงพ่ออะ
ไอ้พ่อเจ้าจะกินลูกสาว <laughs>
หลานบ่ให้กินนี่เด้เดี๋ยวเจ้าสิตายมันว่า <laughs> เจ้าสิไข้เจ้าสิตายไว้บ่บอกกันบอกให้พ่อ
พ่อกินโลโลเล่ๆหัว
ตูดใหญ่นี่แหละไก่งวง
แซ่บหน่อยเนาะหอมหน่อยเนาะ
แซ่บบ่เขาอบไผ่เขาย่างไผ่อย่างดี
เขาย่างไผ่มันหอมดีเลยเนาะ
อย่ามาได้เด้อเขาหลายได้กินบ่เบิด
มาถ้วยหนึ่งบ่อยใส่เครื่องจังหน่อยเนาะยังบ่พอ
อืมข้าวติ๊บใหญ่ก็มีติ๊บน้อยก็มี
อืม
ไปการกับปั่นคนละปั่นเท่านี้ก็กินบ่เบิด <laughs> น้ำย่อย ขอโทษพี่น้อง
อืม
น้ำย่อยปากอืมขอโทษด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวบาดสัตว์บาดสีเถอะกินอิ่มนะพี่น้องโอ้ยอยู่ดีมีแฮงเว้ยทุกขูทุกคนบ้านนี่บ่ได้ลงคลิปเพราะว่าเมื่อยไปหันไปหนีมาละค่ำละเมื่อยแล้วโอ้ยเขาก็บ่ได้กิน
เอออ่ะ เออหมด
กินข้าวต้มบ่กินข้าวต้มผู้ละอัน
กินข้าวต้มบ่หวาน
เออกินข้าวต้มผู้ละอันก็ได้นอนโอเคพี่น้องอยู่ดีมีแฮงนอนดับพันดีพี่น้องโศกมันดำด้วยแล้วพี่น้องเด้อเฮงๆปังๆ
แม่นเด้เนาะ